สามีเปิดแก๊สอย่างลับๆ ภรรยาที่หูหนวก เขาไม่แสดงอาการใดๆ และตั้งกล้องซ่อน ชี้ไปที่ใบหน้าของภรรยา จากนั้นเขาก็เปิดเสียงโทรศัพท์ให้ดัง พูดเสียงดังต่อหน้าภรรยา เปิดแก๊สในบ้านหมดแล้ว ผู้หญิงวันนี้ต้องตายแน่นอน จากนั้นเขาก็ใช้ภาษามือบอกภรรยา ว่าเขาจะออกไปข้างนอกเพื่อติดต่อโทรศัพท์ โดยไม่รู้ว่าภรรยาที่หูหนวกฟื้นฟูการได้ยินแล้ว เมื่อผู้ชายออกไป เธอก็พบกล้องซ่อนอยู่ใต้ผ้ากันเปื้อน และอีกด้านหนึ่งของผู้ชาย ได้พบกับน้องสาวต่างแม่ของผู้หญิง และผ่านโทรศัพท์มือถือกำลังเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของผู้หญิง และผู้หญิงเพื่อไม่ให้ถูกเปิดเผย ความลับที่เธอสามารถได้ยิน ดังนั้นจึงใช้โอกาสตอนวางถ้วยชา ปิดกล้องอย่างเป็นธรรมชาติ การกระทำนี้ทำให้ทั้งสองคนสงสัยทันที รีบกลับบ้านเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ขณะนี้ผู้หญิงเพื่อช่วยตัวเองทำให้ทำงานระบบเตือนภัยด้วยควันอย่างสุดความสามารถ และในขณะนั้นผู้ชายได้มาถึงหน้าบ้านแล้ว แต่เมื่อเขาผลักประตูเข้าไป กลับไม่พบเงาของภรรยา ภายในบ้านเต็มไปด้วยก๊าซที่แสบจมูก ทั้งสองคนรีบเปิดหน้าต่างในบ้านทั้งหมด ผลก็คือเมื่อหันไปก็เห็นผู้หญิงนอนอยู่บนพื้น ผู้หญิงที่สลบไม่รู้สึกตัว ทั้งสองคนจึงคลายกังวล และแสร้งทำเป็นห่วงใยเดินเข้าไปตรวจสอบ ภรรยา ภรรยา พี่สาว เมื่อเห็นผู้หญิงไม่มีปฏิกิริยา ผู้หญิงที่มีเล่ห์เหลี่ยมรีบให้ผู้ชายดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายของแผน เพียงแค่กำจัดผู้หญิงให้สิ้นซาก มรดกก้อนโตของเธอ ก็จะเป็นของพวกเขาแล้ว ได้ยินดังนั้นผู้ชายจึงไม่ลังเลอีกต่อไป ยกมีดขึ้นแล้วแทงอย่างโหดเหี้ยม แทงไปที่ภรรยาอย่างแรง ไม่คาดคิดว่าขณะนั้น เจ้าหน้าที่ดูแลอาคารพร้อมกับทีมรปภมาถึง แจ้งว่าพวกเขาได้รับการแจ้งเตือนเหตุไฟไหม้ จึงรีบมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงหาจังหวะที่เหมาะสม ค่อยๆ คลานขึ้นจากพื้น แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ถามสามีว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น สามีโกหกว่าในบ้านอึดอัดเกินไป บวกกับภรรยาที่เหนื่อยล้ามากเกินไป เลยสลบไป ผู้หญิงถามอีกครั้ง ทำไมมีคนมากมายในบ้าน สามีอธิบายว่าระบบเตือนภัยมีปัญหา จากนั้นก็ไล่พนักงานรักษาความปลอดภัยออกไป ทั้งสองคนไม่ได้สงสัยผู้หญิง ผู้หญิงเจ้าเล่ห์ยังแสดงออกต่อหน้าเธอ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าผู้หญิงยังมีชีวิตอยู่ ที่หลังจะกำจัดเธอได้ยาก และผู้หญิงรู้ดีว่าครั้งนี้ แค่โชคดี ถึงรอดพ้นจากมือพิษของทั้งสองคน ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ต้องไม่นั่งรอเฉยๆ ดังนั้นผู้หญิงจึงใช้โอกาสนี้เสนอให้สามี พรุ่งนี้อยากกลับไปทำงานที่บริษัท และสามีก็ทำได้แค่ตอบรับภรรยา วันถัดมาผู้หญิงมาที่บริษัท ผู้หญิงเจ้าเล่ห์ทำท่าทางด้วยภาษามือ ยินดีต้อนรับพี่สาวกลับมา แต่หันไปบอกสามี ให้รีบไล่คนหูหนวกออกไป คนที่พวกเขาสอดแนมในบริษัทต้องไม่ถูกค้นพบ ผู้หญิงที่ได้ยินทุกอย่างพยายามอดกลั้นความโกรธ และแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ให้สาวเจ้าเล่ห์แจ้งทุกคนให้มาประชุม สิ่งที่ผู้หญิงไม่คาดคิดคือ สามีจะเอาน้องชายที่ไม่เอาไหนของเขา มาทำงานในบริษัท ผู้หญิงทันทีที่รู้ตัว ในช่วงเวลาที่เธอไม่อยู่ บริษัทอาจถูกสามี วางคนของเขาไว้เต็มไปหมด เพื่อไม่ให้ทำให้เกิดความระแวง ผู้หญิงยังคงให้ลูกพี่ลูกน้องรายงานงาน แต่แล้วในขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ผู้หญิงยกหัวขึ้นตามสัญชาตญาณ แต่ถูกสามีและสาวเจ้าเล่ห์จับได้ทันที ทั้งสองคนทันทีที่รู้ตัว ผู้หญิงอาจฟื้นฟูการได้ยิน รอให้การประชุมเสร็จสิ้น ทั้งสองคนเริ่มวางแผนทันที ทำการทดสอบผู้หญิงอีกครั้ง หากยืนยันว่าผู้หญิงฟื้นฟูการได้ยิน นั่นจะพิสูจน์ได้ว่าฝ่ายนั้นรู้ทุกอย่าง ห้ามให้เธอมีชีวิตอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ จากนั้นทั้งสองคนก็รออยู่ที่ลานจอดรถ เมื่อเห็นผู้หญิงเลิกงาน ก็เหยียบคันเร่งพุ่งชนเธอไปทันที และผู้หญิงรู้ว่าหากเธอถอยหลัง เธอจะไม่มีที่ให้ฝังศพ ดังนั้นเธอจึงพยายามทำให้ตัวเองสงบ แม้ว่ารถจะอยู่ห่างเธอเพียง 0.01 มิลลิเมตร ผู้หญิงไม่กล้าที่จะมีปฏิกิริยาใดๆ ในช่วงเวลาสุดท้าย ผู้ชายเหยียบเบรกหยุดรถ ยืนยันว่าผู้หญิงยังไม่ได้ฟื้นฟูการได้ยิน จึงตัดสินใจหาช่องทาง ให้ผู้หญิงส่งมอบบริษัทอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นผู้หญิงก็โทรหาสมาชิกในกลุ่ม แสดงให้เห็นว่าเธอทำโดยเจตนา เปิดเผยข้อมูลให้กับสาวเจ้าเล่ห์ว่ารวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับสามี หลักฐานการแย่งชิงบริษัท และนัดเพื่อนในวันถัดไป ให้นำเอกสารไปส่งที่ร้านกาแฟ แน่นอนว่าไม่ผิดจากที่ผู้หญิงคาดไว้ สาวเจ้าเล่ห์พาสามีมา ตามเธอมาที่ร้านกาแฟ ที่รัก คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่รัก ทำไมคุณถึงออกมาในวันนี้ ยังไม่รีบเอาหลักฐานมาอีกเหรอ ที่รัก คุณถืออะไรอยู่ในมือ ใช่ไหม เสี่ยวอย่าบอกคุณว่าอะไร พี่สาว ฉันและพี่เขย กังวลว่าคุณจะถูกหลอก รีบเอามาเถอะ ให้ฉันดูหน่อย ของที่คุณถืออยู่คืออะไร สามี ดังนั้น คุณเชื่อจริงๆเหรอ คำพูดของเธอเหรอ แค่คุณส่งเอกสารนี้ให้ฉัน ฉันก็จะเชื่อคุณ ฉันสามารถให้คุณดู นี่มันตั้งใจจะเตรียมไว้ให้คุณ เสี่ยวหยาพี่สาวในอนาคต ยังจะเชื่อคุณได้ไหม พี่สาว พี่เคยรักคุณมาก คุณต้องถูกหลอกแน่ๆ ของข้างในดูไม่ได้ รีบเก็บซะ สามี จริงๆแล้ว นี่คือสิ่งที่ฉันเตรียมไว้ให้คุณ ของขวัญชิ้นหนึ่ง ฉันตั้งใจจะโอนบริษัทให้คุณ ปีเหล่านี้ ความทุ่มเทของคุณต่อบริษัท ฉันเห็นทุกอย่าง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้ ภรรยา คุณหมายถึงข้างในนี้ คือสัญญาโอนบริษัท ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะ คุณคิดว่ามันคืออะไร ดังนั้น คุณตอนนี้ยังเชื่อคำพูดของเธออยู่ไหม ขอโทษนะภรรยา เป็นฉันที่ระแวง ฉันไม่ควรสงสัยคุณ ไปเชื่อคำของเธอ เจ้าหมิง เราถูกเธอวางแผน คุณมองไม่ออกเหรอ คุณไปก่อนเธอ ตอนนี้ได้มา สัญญาโอนหุ้นสำคัญกว่าสิ่งใดๆ เจ้าหมิง คุณอย่าคิดว่า ฉันเป็นภรรยาที่คุณสามารถทำตามใจได้ เชื่อหรือไม่ ฉันจะเปิดโปงทุกเรื่องของคุณ ออกมาให้หมด สามี เสี่ยวหยาเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงจู่ๆกลายเป็นน่ากลัวขนาดนี้ คุณยังทำเป็นอยู่ เสี่ยวหยาฉันแน่นอนว่าเชื่อคุณ รอให้ฉันได้รับอย่างเป็นทางการ บริษัทในภายหลัง ฉันจะหย่ากับเธอ เราทำมามากมาย ไม่ใช่เพื่อวันนี้หรอกหรือ ฉันเชื่อคุณชั่วคราว คุณควรอย่าหลอกฉัน ภรรยา ฉันได้ดูเสี่ยวหย่าไปแล้ว ในอนาคต ฉันจะไม่ให้ใครก็ตามทำร้ายคุณ สามี ภรรยา คุณจริงๆยินดี มอบบริษัทให้ฉัน แน่นอนสามี ฉันรักคุณมากขนาดนี้ พรุ่งนี้ฉันจะประกาศข่าวนี้ต่อสาธารณะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่คุณจากสวรรค์ตกลงสู่ขุมนรก เสื้อผ้านี้ทำไมถึงคุ้นเคยขนาดนี้ นี่ไม่ใช่ เพิ่งจะให้เจ้าเหม่งสู่ ผู้ชายที่ส่งเอกสารใช่ไหม เขากลับไม่ต้องใช้ภาษามือ ก็สามารถพูดได้ หรือว่าเธอไม่ได้หูหนวก เจ้าเหม่งสู่ ที่แท้คุณหลอกฉันมาตลอด คุณหลู่ขอให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้ วันนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับมหาเศรษฐีแห่งไหเฉิง คุณหลูจากกลุ่มหลู ทุกอย่างนี้ต้องขอบคุณ สามีของฉัน ถ้าไม่มีความพยายามของเขา เราโจก็จะไม่มีความสำเร็จในวันนี้ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่จะประกาศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะมอบโจให้กับสามีของฉันอย่างเต็มที่ จัดการโดยโจหมิง ตอนนี้โจหมิงได้รับการลงทุนจากกลุ่มหลู ต่อไปจะรุ่งเรือง สามีโปรด ตอนนี้นี่คือของโจหมิง คุณโจคุณหลู มาทำสัญญากันเถอะ ก่อนเซ็นสัญญาฉันมีเรื่องจะพูด ปลาได้ติดเบ็ดแล้ว สามีมีคำขอบคุณอะไร กลับไปพูดกันอีกทีเถอะ ไม่ครับภรรยา คำเหล่านี้ ฉันจะพูดต่อหน้าทุกคน เพราะภรรยาของฉันหูหนวก ดังนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฉันได้พยายามดูแลเธออย่างเต็มที่ เพื่อดูแลเธอ แต่เธอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พึ่งพาตนเอง เป็นคนพิการ ก็เลยดูถูกฉันและครอบครัวของฉัน โดยการด่าทออย่างไม่เกรงใจ โจเมิ่งชูคนนี้ ก็ไม่ใช่คนที่ดีเลย ไม่เพียงแต่ดูถูกสามีของตัวเอง ยังด่าคุณแม่สามีอีก สามี ฉันเพิ่งจะมอบสินทรัพย์ทั้งหมดของบริษัทให้กับคุณ นี่คือวิธีการขอบคุณของคุณเหรอ เพราะฉันไม่สามารถทนคุณได้แม้แต่เสี้ยววินาที คุณต้องการทำอะไร ฉันจะหย่ากับคุณ ฉันประกาศ ฉันจะหย่ากับเจ้าเหม่งสู่ ทำไมไม่หย่าก่อนหน้านี้ กลับต้องรอให้ฉันมอบอำนาจทั้งหมดให้กับคุณ แล้วค่อยหย่ากับฉัน เพราะก่อนหน้านี้ฉันไม่มีทางเลือก ตั้งแต่คุณกลับมาหลังจากฆ่าตัวตาย ก็ยิ่งทำตัวเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่จำกัดเสรีภาพส่วนบุคคลของฉัน ยังทำร้ายครอบครัวของฉัน จะใส่ร้ายใครก็หาเรื่องได้เสมอ ทุกท่านอาจไม่ทราบ แม้แต่วันนี้ พิธีส่งมอบบริษัท ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เธอควบคุมฉัน คุณพ่อตาของฉันในชีวิตไม่เคยทำร้ายฉัน ฉันไม่สามารถนั่งมองเฉยๆ บริษัทอยู่ในมือของเธอ ตกต่ำลง เพื่อบริษัท เพื่อผู้ถือหุ้นทุกท่าน ฉันจะหย่ากับเธอ ผู้หญิงไม่ใช่แค่ทำตามอารมณ์ ที่ไหนจะเข้าใจการบริหารบริษัทกันล่ะ เจ้าเหมิงสู่ เราน่าจะสามารถเดินต่อไปได้ แต่โชคชะตาของเราสามีภรรยาหมดลงแล้ว เราปล่อยวางกันและกัน เจ้าหมิง คุณนี่ช่างเป็นผู้ชายที่มีความยุติธรรมจริงๆ คุณจะหย่ากับฉันจริงๆเหรอ วิเคราะห์ ฉันกลัวว่าคุณจะเสียใจ ฉันไม่เคยเสียใจเลย ซีวิเคราะห์ ดีงั้นฉันจะเซ็นตอนนี้เลย ฉันกับเจ้าเหมิงสู่ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆแล้ว เจ้าหมิง การแสดงที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าหมิง คุณหลู่ เราสามารถร่วมมือกันได้แล้ว เรื่องการเซ็นสัญญา ให้ผู้ช่วยของฉันทำเถอะ
ดี
ทุกอย่างตามที่คุณหลู่จัดการ คุณเจ้ากรุณาดูเอกสารหน่อย AAR5 วิเคราะห์ละคร CC วิเคราะห์ละคร CC สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ผู้ช่วยพิเศษตรง วิเคราะห์ละคร CC คุณหมายความว่าอะไร คุณเจ้า นี่คือความหมายของคุณหลู่ คุณหลู่ มีความหมายอื่นอีกไหม สิ่งที่ฉันจะเซ็นคือกลุ่มเจ้า กลุ่มเจ้าไม่มีอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเป็นเพราะสาเหตุจากตัวคุณเองนำไปสู่การแตกแยกของชีวิตคู่ สัญญาล้มเหลว ดังนั้น คุณต้องจ่ายค่าปรับ 1,000 ล้าน 1,000 ล้านอะไร ทุกคนสามารถดูได้ ความสัมพันธ์ในสัญญาแต่งงานคือ เงื่อนไขเบื้องต้นของการเซ็นสัญญา แล้วบริษัทจะล้มละลายไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เห็นด้วย โอนหุ้นให้เจ้าหมิง ฉันก็ไม่เห็นด้วย คุณเจ้า ตามข้อกำหนดในสัญญา เจ้าหมิงไม่มีคุณสมบัติในการเซ็นสัญญา สัญญาฉบับนี้ยังคงเป็นของกลุ่มเจ้าของคุณ ที่รักการเซ็นสัญญาของคุณ ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นนะ คุณหลอกฉัน เป็นคุณที่ต้องการหย่ากับฉันเอง ทุกคนเป็นพยาน เดี๋ยวก่อน พวกคุณถูกเธอหลอกทั้งหมด เจ้าเมิ่งสู่แทบจะไม่ได้หูหนวกเลย เจียงหย่าคุณมาได้ยังไง เจ้าเมิ่งซูอย่ามาแกล้ง ฉันเห็นด้วยตาตัวเอง คุณพูดคุยกับคุณหลู่แทบไม่ต้องใช้ภาษามือเลย และฉันยังมีหลักฐาน อะไร เจ้าเมิ่งซูคุณไม่ได้หูหนวก คุณร่วมมือกับคุณหลู่หลอกฉัน คุณทำเกินไปแล้ว หลักฐานอยู่ไหนหลักฐานอยู่ที่ไหน หลักฐานอยู่ที่นี่ ตอนนี้ฉันจะเปิดวิดีโอให้ดู ให้ทุกคนได้เห็นด้วยตาตนเอง ตัวตนที่แท้จริงของคุณโจ งานเซ็นสัญญานี้ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ ก่อนหน้านี้มีตัวตลกคนหนึ่ง ตอนนี้มีคนอีกคนมา ที่พูดจาโอ้อวด คุณผู้หญิงคนนี้ วิเคราะห์ ถ้าพูดว่าหลักฐานนี้เป็นของปลอม การวิเคราะห์ละคร คุณสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ ความรับผิดชอบนี้หรือ คุณรู้จักการใส่ร้ายหรือไม่ การวิเคราะห์การลงเอยของคุณหลู เกิดอะไรขึ้นกับคุณตง คุณโจเมิ่งชูอย่ามาแกล้งทำ ฉันจะให้ทุกคนได้เห็น คุณโจในสายตาของพวกคุณ มีความเสแสร้งมากเพียงใด ไร้ยางอาย